นั่นแหละ เดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันนะคะ แกรนด์แคนยอนเป็นหนึ่งใน 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลก เรามาถึงแล้ว Oh my god
ต้นตะบองเพชร มันเลอเลย ใหญ่ไหม
อันนี้ double cheeseburger อันนี้ของน้องแพรไม่มี onion ของป๊าป๊ามี onion ของอนนท์ full tray of fry and that's plain burger, right?
ครับ
How do you like it?
I like the French fries.
Okay.
นน
ตอนนี้เราก็มาถึงวอลมาร์ทกันแล้วนะคะเพื่อนๆ คือเราจะต้องไปช็อปน้ำแข็งน้ำพวก snack อะไรเงี้ย เพราะว่าระหว่างทางที่ขับรถไปอีกตั้ง 4-5 ชั่วโมงนะ เราไม่ได้เอาอะไรขึ้นเครื่องมาเนาะ เราก็ตั้งใจจะมาหาซื้อที่วอลมาร์ทแล้วก็ค่อยไปนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะต้องไปช็อปกันก่อน ต้องรีบทำเวลานะคะ ตามไปเลยค่ะ
หนึ่ง สองสา
So we have the Leaning Tower of Pisa, the pyramids
ม
Oh, that was mine.
in Egypt,
โอ้อียิปต์ yeah อียิปต์
Taj Mahal,
อียิปต์
the Statue of Liberty, the Colosseum in Rome, the Jesus statue in Brazil, and the Eiffel Tower.
อียิปต์ แล้วจ้า Credit card only.
They're all the Grand Canyon isn't one of them.
Credit debit card no cash นะมี ไม่เป็น Ooh, jungle.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วารี PearKaPutt Channel นะคะ วันนี้ 4th of July
Yay.
เรามาเที่ยวกันที่ Grand Canyon แกรนแคนยอนนะคะ คนไทยเราออกเสียง แกรนแคนยอน นะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วหลังจากเดินทางขึ้นเครื่องบินไปเช่ารถ แวะกินอาหาร ใช้เวลาเกือบหมดวันนะคะ มาที่นี่เป็นที่แรกที่ได้ที่เดียวนะคะ ขับรถประมาณ 4-5 ชั่วโมงแล้วเนาะ No
ใช่ 4 ชั่วโมง5 ชั่วโมงแล้วจะถึงแล้ว
ใช่ นั่นแหละ เดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันนะคะ แกรนด์แคนยอนเป็นหนึ่งใน 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกหรือว่า
No, it's not.
เขาเรียกว่าอะไร น้อง แพร
It's not. It's not. It's not part of it.
Seven Wonder of the World, right?
ใช
It's not part of it.
่นายใช่
Huh?
No, Ron just looked it up.
Alright.
ใช่นะแกรนด์แคนยอนเป็นหนึ่งใน
No.
7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกไง
There's a Leaning Tower of Pisa. I don't know. Can you find the list again?
The list?
List of the
It was the Leaning Tower of Pisa, Pyramids, Taj Mahal, Statue of Liberty, the Colosseum in Rome, Statue of Jesus in Brazil, and the Eiffel Tower.
Oh, not Grand Canyon?
Nope.
More they have the
Oh my.
Eight wonders of the world.
yeah,
โอเคเราตั้งให้เป็นอันที่ 8 เป็นอันที่
that thing that I don't show.
8 แล้วไอ้นี่ล่ะ
แล้วมันเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นไง แต่นี่มันเป็นแบบเหมือนธรรมชาติอะไรเกิดขึ้นธรรมชาตินั่นที่
อ๋อเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
น้ำตกไนแองการาอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
Oh yeah, probably that too.
Yeah, that's another type of the wonder.
10 wonders of the world.
I don't know what they call the type of wonder.
I don't know.
Just I just ask you what they call.
I'm pretty sure they just call it a landmark.
<laughs> Landmark.
Landmark?
Landmark? No, landmark.
That's the word I'm looking for.
No.
I was like
Landmark just include the thing that,
Landmark is everywhere.
monument.
yeah. They have the place that's
เดี๋ยวไปหากันไปหา information แล้วเดี๋ยวบอกให้เพื่อนๆฟัง อันนี้เรากำลังจะเดินไปดู Grand Canyon นะคะ Grand Canyon ต้องเดินไปประมาณ 5 นาที อันนี้นาทีแรก หอบแฮกแฮกแฮกเรามาถึงแล้ว Oh my God. Look what we see over here. Oh my God, guys.
สวยไหม เหนื่อย แกรนด์แคนยอนนะคะเพื่อนๆ ก็เพิ่งถูกค้นพบแล้วก็จดทะเบียนเป็นทางการเมื่อสักประมาณ 200 กว่า
อันนี้เราอยู่ที่ South Rim นะคะ South Rim
ปีเกือบ 300 ปีที่ผ่านมานะคะเพื่อนๆ
Grand Canyon
คือเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี้ยมันเป็นที่ราบลุ่ม
Water Point View
แม่น้ำคาโลราโด
Area
ซึ่งเป็นระดับเดียวกับน้ำทะเลนะคะเพื่อนๆ แต่ทีเนี้ย
คือเหนื่อย
มันเกิดการยกตัวของผืนแผ่นดิน
นี่ขึ้นเนินมาเล็ก ๆเองนะ
เพราะว่าแรงดันความร้อนจากใต้ดินเนาะทำให้มันเหมือนกับว่าแผ่นดินยกตัวขึ้น แล้วทำให้แม่น้ำที่เหมือนกับว่าเคยเป็นแม่น้ำในระดับเดียวกับท้องทะเลอย่างเงี้ยเกิดการ I mean เกิดแรงดันมากขึ้น พอน้ำมันไหลแรงมากขึ้นนะคะ ก็เกิดการ กัดเซาะของดินทรายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็จะสืบเนื่องไปกับคลิปต่อไปของเรานะคะว่าเราจะไป kayaking กันที่แอนโทโลปนะคะ ก็คือการกัดเซาะของแม่น้ำทำให้เกิดร่องหุบเขาอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วแกรนด์แคนยอนนะคะเพื่อนๆ ถ้าจากจุดที่สูงที่สุดที่เขาวัดกันนะคะ เขาบอกว่าสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 1,600 เมตรเลยนะคะเพื่อนๆ โคตรสูงอ่ะขอบอก เห็นวิวไหมเพื่อนๆดี แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเห็นกันอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆ มันก็เกิดจากอิทธิพลของดินฟ้าอากาศเนาะ ลม ฝนน้ำอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าแม่น้ำคาโลราโดน่ะคือมันไหลจากทางเหนือก็คือบริเวณแถวเนี้ยไปรวมกันอยู่ที่ทะเลสาบมิดนะคะ ก็คือจะไปสืบเนื่องกับ อ่างเก็บน้ำที่ผลิตกระแสไฟฟ้าที่ลาสเวกัสด้วยนะคะเพื่อนๆ ก็คือเนวาดาลาสเวกัสอะไรประมาณนี้นะคะ เมื่อกี้เราเดินมาจากทางนู้นนะคะเพื่อนๆ เราเดินมาจากนู้น แล้วก็มาตรงนี้ เป็นจุดชมวิวนะคะ สวยงามผู้คนมากมาย เพราะว่าวันนี้เป็นวันชาติอเมริกันคนคือเป็นวันเที่ยวแห่งชาติเลยนะคะเพื่อนๆ วันท่องเที่ยวแห่งชาติ คือตอนนี้ถ้าใครไปบอสตันนะอาจจะหาอาหารไทยกินแทบไม่ได้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าร้านปิด กันเยอะมากเลย แค่ใครปิดมากกับปิดน้อยนะคะ แต่วันนี้ปิดเยอะ ยกเว้นร้านที่อยู่ในเขตท่องเที่ยวนะคะเพื่อนๆ อย่างน้อยเราก็หนึ่งร้านแล้ว ที่มาเที่ยวไกลขนาดนี้นะคะ
I like being up high, but I'm scared of falling. I'll be like, oh, I want to go on the Ferris wheel, but when I look down, go here.
ฮะ
Sparklers are legal. You could do it.
เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะคะ เพราะว่าเรายังต้องขับรถอีกหลายชั่วโมงกว่าจะถึงโรงแรมที่เพจ เพจนี่ still Arizona เนาะ
Yeah.
Yeah เพราะว่าเราจะต้องไปคายักกันพรุ่งนี้เช้าเราก็เลยอยากจะพักผ่อนก่อนนะคะ ก็ถ้ายังไงเดี๋ยวไปเจอกัน next clip ว่าเราจะไปเที่ยวอะไรกันอีกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลสำหรับคนที่จะเดินเขาเดินป่านะคะ ว่าถ้าคุณจะเดินไปที่จุดนี้ คุณจะต้องมีอาหารและน้ำให้เพียงพอนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่า information แต่ละจุดจุดไปว่าห่างไกลแค่ไหนเจ้าหน้าที่เขาจะทำไว้นะคะ อย่างบางจุดที่แบบไปไกลหน่อย คุณจะต้องมีน้ำอย่างน้อย 3 ขวด มีอาหารอย่างน้อย 2 มื้ออะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ซึ่งเจ้าหน้าที่นะเขาจะทำชาร์ตเอาไว้ให้ดูนะคะ
พี่โพ
รถตกข้างทางนะคะ ชนต้นไม้
อืม
ดูนี้ เขาจะช่วยกันยังไง
เสียหลักยังไงเนี่ยฮะออดี้ครับ
ดูนะอันนี้ลูกทีมสมาชิกเรา
ฮัลโหล
ป๊าป๊าอานิตา and อนอน สวัสดีหน่อยลูก
สวัสดีครับ
อย่าทั้งวันยังไม่ได้ทักทายเลย ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกนะคะ sunset เริ่มมืด นี่นะ ถ้าเป็นในหนังนะ มันก็จะมีพวกไฮยีน่านะ พวกหมา ไม่ใช่หมาป่านะ ไม่ใช่หมาป่า ไม่ใช่หมาจิ้งจอก ไฮยีน่านี่จะเป็นหมาป่าผสม เสือเหรอ ผสมแมว เออ นั่นแหละ ถ้าในหนังนะมันจะต้องมีเนาะ กำลังมืดและกำลังน่ากลัวเลยเพื่อนๆ
28 miles right?
เดี๋ยวเราก็จะขับรถไปที่เพจอาริโซนากันนะคะ อีกประมาณ 2 ชั่วโมง เพราะว่าคืนนี้เราจองโรงแรมไว้ที่นั่น ตอนนี้ก็เป็นเวลา 1 ทุ่มครึ่ง แต่ถ้าเป็นเวลาของบอสตันนะ ถ้าเป็นเวลาของบอสตันก็จะเป็น 3 ทุ่มครึ่งแล้ว เดี๋ยว เออแล้วพรุ่งนี้เราก็จะไปคายัก ไปคายักกันแต่เช้าต้องตื่นต้องไปตั้งแต่ตี 5เลยนะคะเพื่อนๆ โอเค let's go กันเถอะลูก ปาเดี๋ยวไปถึงยิ่งดึกใหญ่เลย
Okay.
โอเคแล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้จบเท่านี้ก่อน